สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul นะครับ ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนตุลาคมประจำเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมจะดูเป็นการงานการเงินและความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านด้วยนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามจะเกือบเกือบจะ สี่พัน ท่านแล้วนะครับเออ สี่พัน กว่าท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับช่วงนี้คนติดตามค่อนข้างจะไปไวมากนะครับผมยังไงเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มขอบคุณแฟนรายการนะครับผมไลฟ์สดดูดวงฟรีก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับใครที่ มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนการทำนายดวงฟรีนะครับออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับสามารถเขียนชื่อคำถามและอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมส่วนสำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้ทำทำสคริปต์เอาไว้ให้นะครับผมโดยจะแยกเป็นการงานการเงินและความรักอยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับใครที่อยากจะดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีตุลนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมขอการงานนะขอดวงการงาน ของชาวราศีตุลนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับผม การงานในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาของชาวราศีตุลนะครับผมมีภาพของการที่อาจจะยืดเยื้อติดขัดไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมงานที่เคยราบรื่นมาอาจจะมีภาพของการที่อาจจะสะดุดหรืออาจจะไม่สำเร็จหรืออาจจะช้ากว่าที่คิดมากพอสมควรนะแต่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยืนหยัดแล้วก็สู้ไม่ถอยนะครับผมอาจจะมีภาพของการที่งานคุณจะมีการเดินเดินอะไรครับการเคลื่อนไหวของงานนะการเคลื่อนไหวของงานจะเป็นไปอย่างช้ากว่าที่คิดนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะทำแล้วมันกับอาจจะเกิดการยืดเยื้อหรือว่าอะไรต่างๆมันไม่เสร็จสักทีนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่ต้องยืนหยัดต้องต่อสู้กับงานไม่ใช่น้อยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมงานของคุณเนี่ยประมาณช่วงช่วงปลายปลายตุลาจะมีภาพของการที่มันไปช้ากว่าที่คิดนะครับผมบางบางคนเนี่ยอาจจะอยากจะเร่งให้งานมันเสร็จเร็วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสร็จเร็ว ตามที่คิดนะครับผมว่าไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมแต่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสู้ไม่ถอยมากพอสมควรนะครับผมแล้วพอเข้ามาสู่ในช่วงประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมงานของคุณเริ่มที่จะลื่นไหลหรือว่าเริ่มที่จะมองเห็นทิศทางที่ไปในอนาคตต่อนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมทำให้การงานของคุณเนี่ยที่มีภาพของการที่อาจจะไปช้ากว่าที่คิดอาจจะมีภาพของการที่จะต้องยืนหยัดจะต้องต่อสู้อะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้านายถ้าคุณทำงานประจำนะคุณก็จะมีผู้มีเจ้านายหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนแต่ถ้าว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลูกค้าหรือว่าคนที่เป็นคู่ค้ากับคุณนะครับผมจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมและจะทำให้ทิศทางการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมองเห็นอนาคตจากที่มันติดขัดยืดเยื้อหรือว่ามีภาพของการที่จะต้องยืนหยัดต้องสู้มากพอสมควรแต่ว่าคุณจะเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นในประมาณตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมและในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งความรุ่งโรจน์ของชาวราศีตุลเลยนะครับผมว่าการงานของคุณเนี่ยจะจะเป็นความหวังจะเป็นความสุขจะเป็นอะไรต่างๆเลยนะครับผมจะมีความรุ่งโรจน์รอคุณอยู่ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมบทสรุปของคุณเป็น The Star นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมสิ่งที่คุณยืนหยัดหรือว่าสิ่งอะไรต่างๆที่มันยืดเยื้อที่มันติดขัดอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคุณจะสำเร็จมันได้อย่างดีนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมจะจะสำเร็จแบบค่อนข้างที่จะรุ่งโรจน์และค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีตุลย์พบกับอะไรดีๆในเดือนพฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นเป็นข่าวดีที่ทำให้คุณได้มองเห็นอนาคตนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลย์ดวงการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีการติดขัดหรืออาจจะช้าไปบ้างหรืออะไรต่างๆที่จะต้องต่อสู้แข่งขันบ้างนะครับผมแต่บางคนอาจจะต้องต่อสู้แข่งขันกับลูกคงลูกค้าหรือกับอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่ว่า คุณจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วมองเห็นอนาคตได้ดีมากขึ้นแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จในเดือนตุลาในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผม โอ้โห ไพ่ค่อนข้างจะออกมาดีเลยนะครับผมถึงแม้ว่าในในชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าขัดแย้งกับคนอะไรต่างๆบ้างก็ตามนะครับผมอาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบไปหมดนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วคุณจะพบกับความพบกับความรุ่งโรจน์นะครับผมพบกับทั้ง The Star และ The Sun เลยนะครับผมไพ่ค่อนข้างจะออกมาดีมากนะครับผมจะเป็นเดือนที่คุณจะพบกับความสำเร็จในกิจการการงานนะครับผมแต่ในบางคนอาจจะต้องอาจจะต้องระวังในเรื่องของการขัดแย้งหรือการมีปัญหากับผู้คนสักหน่อยนะครับผมถึงแม้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะผมแต่บางทีคุณอาจจะมีปัญหาด้วยการอาจจะโดนหมั่นไส้จากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากลูกน้องอะไรต่างๆก็ตามนะผมก็มีไพ่ของตัวห้าดาบขึ้นมาเตือนเหมือนกันนะครับผมว่าอาจจะต้องระวังการขัดแย้งกับผู้คนนะครับผมเพราะว่าจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องความมั่นใจซะหน่อยแล้วผมว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะประสบความสำเร็จมากเกินไปจนอาจจะมีความมั่นใจตัวเองและอาจจะทำให้เรา โดนคนรอบข้างหมั่นไส้หรือว่าไปขัดแย้งกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าถ้าทาง ดวงของชาวราศีตุลนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยกำลังจะรุ่งนะครับผมกำลังจะรุ่งกำลังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้การสนับสนุนอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลูกค้าจะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะถ้าถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะก็มีเกณฑ์ในการที่อาจจะต้องแข่งขันกับคู่แข่งมากพอสมควรนะเพราะว่าจริงๆสัญญาณในการแข่งขันเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ประมาณปลายปลายเดือนตุลาแล้วนะครับผมแล้วคุณก็จะมาชัดเจนแต่ว่าการเป็นการแข่งขันที่คุณไม่ต้องไปกลัวนะเพราะดวงคุณตอนนี้กำลังรุ่งอย่างอย่างรุ่งโรจน์เลยนะเพราะว่าทั้ง The Star ทั้ง The Sun ขึ้นมาในฝั่งคุณเลยนะครับผมในบทสรุปของคุณเลยนะแล้วก็มีตัว Knight of Pentacles มากำกับอีกนะครับผมแปลว่าเงินทองก็จะหลั่งไหลมาตามการงานของคุณด้วยนะครับผมถึงแม้จะมีภาพของการที่อาจจะต้องแข่งขันอาจจะมีคนหมั่นไส้บ้างอาจจะอะไรบ้างอันนั้นคุณก็ต้องยอมรับนะเพราะว่ามันก็จะมาพร้อมกับความสำเร็จของคุณเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะดวงการงานของชาวราศีตุลค่อนข้างจะรุ่งถึงรุ่งมากๆในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมถ้าจะมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังหน่อยก็เรื่องของการขัดแย้งกับคนหรือว่าอาจจะโดนคนหมั่นไส้ด้วยความมั่นใจตัวเองที่อาจจะมีมากเกินไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับผมดวงการงานของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งโรจน์โชติช่วงมากๆนะครับผมมีความสะดุดบ้างอะไรยืดเยื้ออะไรบ้างในช่วงปลายปลายเดือนตุลาแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาเนี่ยดวงของคุณจะไปรุ่งโรจน์เลยเดี๋ยวมาดูดวงการเงินของคุณบ้างว่าจะรุ่งเหมือนการงานไหมนะครับผมขอดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ขอดวงการเงินของชาวราศีตุลนะครับผมดวงการเงินของชาวราศีตุลนะประมาณช่วงช่วงปลายปลายตุลาเงินของคุณค่อนข้างที่จะลื่นไหลแล้วก็เข้ามามากพอสมควรนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความพยายามทำงานหนักของคุณด้วยนะผมทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะลื่นไหลแล้วก็ไม่ติดขัดค่อนข้างจะมีเงินเข้ามากพอสมควรนะครับผมประมาณช่วงปลายปลายเดือนตุลานะอาจจะมีภาพของการที่เงินของคุณจะค่อนข้างไหลลื่นและค่อนข้างที่จะมีการเงินเข้ามากกว่าเงินออกนะครับผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วผมช่วงช่วงนี้เลยนะคุณจะมีภาวะของการติดขัดขัดสนอย่างรุนแรงนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะของการที่ต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับผมไม่ว่าคุณจะเสียเงินกับเรื่องใดๆก็ตามนะผมทำให้ชาวราศีตุลประมาณช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะขัดสนค่อนข้างจะเงินขาดมือไม่ใช่น้อยนะครับผมหรือในบางคนอาจจะต้องมีเรื่องต้องใช้จ่ายไปกับภาระอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากพอสมควรนะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่ไม่ใช่น้อยนะครับผมในช่วงประมาณต้นต้นเดือนช่วงนี้เลยนะผมประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณเหมือนกับว่าเงินทองคุณเนี่ยจากที่เคยมีไม่ขาดมือนะผมมันจะกลับกลายมาเป็นค่อนข้างจะสะดุดค่อนข้างจะติดขัดมากพอสมควรนะครับผมถึงแม้การงานของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเข้าสู่เริ่มรุ่งโรจน์ก็ตามนะผมแต่มันก็เป็นไปได้นะพี่ว่ามันอาจจะส่งผลต่อเนื่องมาจากการงานเพราะการงานของคุณเนี่ยมันยืดเยื้อมันค่อนข้างจะมีอะไรที่จะต้องแข่งขันหรือต้องมีอะไรที่จะต้อง ต่อสู้ในช่วงประมาณปลายเดือนตุลานะครับผมซึ่งมันอาจจะส่งผลมาทำให้ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ช็อตหรือว่ามีภาวะของการที่เงินค่อนข้างจะขาดมือหรือว่าในบางคนอาจจะต้องใช้จ่ายเงินกับธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้นะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเดี๋ยวขอให้เลยต้นเดือนนี้ไปก่อนนะการเงินของคุณจะกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณจะมีทิศทางของการเงินที่ค่อนข้างจะไปข้างหน้าได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่มันอาจจะสะดุดไปบ้างประมาณช่วงช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรที่จะต้องใช้จ่ายหรือว่าคุณจะต้องใช้เงินไปกับการลงทุนก็ตามอาจจะเกี่ยวกับมาตรการคลายล็อกดาวน์ก็เป็นไปได้แล้วผมมาตรการคลายล็อกดาวน์เนี่ยมันอาจจะคุณอาจจะยื้อสักนิดนึงตอนช่วงปลายเดือนแต่ว่าพอมันเปิดมันมาปุ๊บใช่ไหมครับพอเปิดปุ๊บคลายล็อกดาวน์ปุ๊บคุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการลงทุนหรือว่าใช้เงินไปกับการจัดจ่ายจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่การเงินของคุณพอมันผ่านช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะกลับมามั่นคงแล้วก็มีทิศทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับอาจจะผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับ โอ้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคุณได้ใบเดียวกับการงานเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินของคุณจะมองเห็นทิศทางที่ดีแล้วจะมีลักษณะของการที่อาจจะมีการลงทุนสร้างอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตด้วยนะครับผมว่าการเงินของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะมั่นคงและในบางคนอาจจะได้เงินจาก จากแดนไกลหรือว่าอาจจะได้เงินจากการติดต่อสื่อสารหรือพวกธุรกิจขนส่งธุรกิจออนไลน์ต่างๆก็สร้างรายได้ให้คุณค่อนข้างจะดีมากเหมือนกันนะครับผมในบางคนอาจจะได้รับเงินทองจากแดนไกลหรือว่ารับแรงสนับสนุนจากแดนไกลนะผมแล้วจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีทิศทางที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็มองเห็นอนาคตนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมการเงินของคุณจะสะดุดประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแต่ถ้าคุณผ่านต้นเดือนพฤศจิกายนไปได้นะผมพอคุณเข้าสู่กลางกลางเดือนพฤศจิกายนการเงินของคุณจะกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งและอาจจะมั่นคงมากกว่าเดิมด้วยก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าการลงทุนการที่คุณติดขัดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องหมุนอาจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรต่างๆเพื่ออนาคตหรือเพื่ออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมและจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีความมั่นคงหรือมีการคืบไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับผมมีโอกาสที่ชาวราศีตุลจะมีการเงินเข้ามาที่มั่นคงและคุณมีโอกาสที่จะได้ลงทุนอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตของคุณด้วยในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับการงานการเงินของชาวราศีตุลนะครับผมการเงินอาจจะมีสะดุดไปบ้างในช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่คุณก็จะกลับมามั่นคงได้อย่างเดิมอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็อาจจะมั่นคงหรือมีทิศทางที่ไปข้างหน้าได้มากกว่าเดิมด้วยครับผมสำหรับการเงินของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักกันบ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีตุลนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีตุลนะช่วงประมาณปลายปลายเดือนตุลานะครับผมคุณมีดวงความรักที่ค่อนข้างจะเปิดกับคู่ของคุณเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณก็ตามนะครับผมจะมีคนนู้นคนนี้หรือว่าคู่ของคุณอาจจะทำตัวสวยขึ้นหรือหล่อขึ้นก็เป็นไปได้นะครับผมทำให้ช่วงนี้ดูท่าทางดวงความรักไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณก็ตามนะครับผมจะมีลักษณะของดวงที่ค่อนข้างจะเปิดค่อนข้างจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณก็ตามนะครับผมเขาจะถ้าเป็นฝั่งคู่ของคุณนะฝั่งคู่ของคุณอาจจะไปทำตัวอะไรบางอย่างอาจจะไปทำตัวสวยทำตัวหล่อมากขึ้นในช่วงนี้นะผมทำให้ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างจะเปิดค่อนข้างจะมีคนนู้นคนนี้เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหรือสาวๆนะครับผมสำหรับคู่ของคุณนะแต่ว่าดวงความรักของคุณในช่วงประมาณปลายปลายเดือนตุลาคมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมไม่ถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่เก้าถ้วยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคู่ของคุณจะไปทำตัวไม่ดีหรือไปนอกเจ้าชู้นอกใจนะผมอาจจะเป็นภาพลักษณ์หรืออาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแค่นั้นเองนะผมเพราะไพ่ประกบของคุณเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดียังเป็นสามถ้วยยังมีการพูดคุยกันอย่างดิบอย่างดียังดูแลซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมแต่จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกแปลกใจว่าเอ้ยทำไมคนนู้นคนนี้เข้ามาหาคุณหรือเข้ามาหาคู่ของคุณเยอะแยะมากมายจังแต่ว่าความรักความอะไรต่างๆของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ดียังอยู่มีการพูดคุยกันซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมแล้วก็ในช่วงของต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง คิดถึงหรือว่าคุณคิดในบางคนอาจจะต้องอยู่ไกลกันหรือว่าอาจจะมีเหตุให้จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนอะไรต่างๆก็ตามนะผมทำให้คุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะคิดถึงค่อนข้างจะโหยหาคู่รักของคุณมากๆนะผมในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเหงาค่อนข้างจะเหวว้านะผมแต่ความรักของคุณก็ยังดีอยู่นะผมยังเป็น The Sun มาประกบนะครับผมอาจจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมาให้คุณต้องตัดสินใจมาให้คุณต้องคิดมากกับคู่ของคุณมากก็ตามบ้างก็ตามนะผมอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมคู่ของคุณอาจจะมีดวงที่ค่อนข้างจะเปิดมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะก็ตามนะผมหรือจะเป็นคุณก็ตามนะอาจจะเป็นอาจจะเป็นคุณก็ได้ว่าจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาทำให้คุณมีความลังเลหรือมีความครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากพอสมควรแต่โดยรวมๆแล้วนะครับผมความรักของคุณกับคู่ของคุณยังรักกันดีอยู่นะครับผมอาจจะมีแอบลังเลแอบหึงแอบหวงกันบ้างนะผมในช่วงนี้นะแต่โดยรวมๆแล้วความรักของคุณยังอยู่ในเกณฑ์รุ่งโรจน์แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะหวานค่อนข้างจะมองไปในทิศทางที่สดใสอยู่นะครับผมสำหรับคุณและคู่รักของคุณนะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ คู่คู่รักของคุณอาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวบ้างเล็กน้อยนะผมหรือตัวคุณเองนั่นแหละผมอาจจะมีคนนู้นคนนี้เพราะช่วงนี้เนี่ยดวงความรักของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะเปิดมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณก็ตามนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ คิดมากหน่อยหรือว่าลังเลหน่อยเท่านั้นเองนะผมแต่โดยรวมๆแล้วความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณปลายๆเดือนตุลาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมและพอเข้าสู่ในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณก็จะมีการดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีอยู่นะครับผมในบางคนอาจจะมีการดูแลการเงินการทองกับคู่รักของคุณหรือคู่รักของคุณอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองให้คุณ ด้วยก็ได้นะครับผมว่าเป็นดวงของ Queen of Pentacles นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมยังมีความรักที่ค่อนข้างจะดูแลค่อนข้างจะหวานซึ้งค่อนข้างจะเป็นความรุ่งโรจน์ค่อนข้างจะมองกันในแง่ดีต่อกันอยู่แล้วผมเพียงแต่อาจจะมีภาพของการที่ไม่คุณก็คู่รักของคุณค่อนข้างจะดวงเปิดมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะนะครับผมและในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันแล้วก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะคุณคิดคิดถึงหรือเกิดความลังเลขึ้นมาบ้างแต่มันก็เป็นแค่ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับผมโดยรวมๆแล้วเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆอยู่นะครับผมสำหรับดวงความรักราศีตุลนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผม มาดูไพ่ประกบกันบ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผม ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่คุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางซึ่งกันและกันนะความรักของคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าหรือไม่ได้มีการหวานกันโรแมนติกหรืออะไรต่างๆนะผมแต่ค่อนข้างที่จะปล่อยวางนะในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคู่รักของคุณมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วคุณอาจจะคิดมากแต่คิดไปยังไงเนี่ยคุณก็ค่อนข้างมีการปล่อยวางว่ายังไงเนี่ยคุณก็เชื่อมั่นในความมั่นคงหรือว่าในความที่เขายังยังรักคุณอยู่หรือว่ายังมีความมั่นคงยังมีความซื่อสัตย์กับคุณอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยมีลักษณะของการเออปล่อยปล่อยวางมันไปหรือไม่อยากจะคิดมากในเรื่องนี้นะผมจะเป็นลักษณะของการที่คุณไม่คุณก็คู่รักของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการปล่อยวางซึ่งกันและกันนะครับผมอ่าในบางคู่ที่เคยอาจจะมีปัญหากันอาจจะมีการทะเลาะกันง้องแง้งกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์หรือของอะไรต่างๆก็ตามนะผมคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางซึ่งกันและกันนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนสงบนะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะไม่ค่อยจะมีเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเท่าไหร่นะผมถึงแม้คนรักของคุณเนี่ยจะทำตัวสวยขึ้นหรือหล่อขึ้นหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมในบางคนอาจจะอาจจะมีหวั่นไหวเล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความรู้สึกปล่อยวางซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมว่ามีไพ่ของทั้งเฮอร์มิสแล้วก็ทั้งตัวหกดาบขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะสงบนะครับผมความรักของคุณนะในบางคู่อาจจะมีการง้องแง้งอะไรกันมาก่อนหน้านี้อะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะสงบนะครับผมแล้วในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมคุณก็เลยจะมีความเหงาขึ้นมาบ้างในบางครั้งนะผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะสงบค่อนข้างจะรักกันค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีมากๆนะครับผมสำหรับเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ก็ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งการงานการเงินและความรักนะครับผมการเงินคุณอาจจะมีสะดุดไปบ้างในช่วงต้นต้นเดือนนะครับผมแต่มันก็จะกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับผมส่วนความรักของคุณเนี่ยคุณถึงแม้คุณหรือคนรักของคุณจะมีดวงเปิดคนนู้นคนนี้เข้ามาแต่ความรักของคุณก็ยังมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันแล้วก็มีการปล่อยวางซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับชาวราศีตุลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคนโสดกันบ้างนะครับผมชาวโสดราศีตุลว่าจะเป็นยังไงนะครับผมชาวโสดราศีตุลนะในช่วงประมาณปลายๆเดือนตุลาในดวงความรักคุณเปิดมากนะผมจะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาสารพัดสารเพเลยนะครับผมแล้วจะมีทั้งแบบว่ามาจริงจังมาเจ้าชู้มาอะไรต่างๆแต่จะหนักไปทางที่คุณจะเจอคนที่ไม่ค่อยจะจริงจังหรือว่าเป็นสายเจ้าชู้ซะเป็นหลักนะครับผมคุณก็เลยมีลักษณะของการที่เหมือนกับว่าใครเข้ามาในช่วงประมาณปลายๆเดือน ตุลาคมเนี่ยคุณก็จะคงสถานะเหมือนกับว่าเฮ้ยคุยกันไปก่อนยังไม่อยากที่จะชัดเจนกับใครนะผมว่าคุณจะมีภาพของการที่เหมือนกับว่าใครคุณเปิดนะไม่ใช่ว่าคุณไม่เปิดนะครับผมว่าดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะเลยตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับผมแต่คุณจะคงสถานะว่าเฮ้ยอยากจะเป็นคนคุยหรืออยากจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปก่อนนะครับผมคุณจะมีภาวะที่ยังไม่อยากจะเร่งรีบนะครับผมแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะอาจจะมีเหตุการณ์หรือว่าจะมีใครเข้ามาที่ทำให้คุณเริ่มคิดหนักกับความรักแล้วนะครับผมเพราะคุณจะเริ่มมองเห็นทิศทางที่ว่าเฮ้ยคนคนนี้มาจริงมาแรงนะผมแล้วอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงประมาณก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนั่นแหละครับผมประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนั่นแหละครับผมจะมีคนที่คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมองเห็นทิศทางที่ดีหรือว่ามองเห็นสายแสงสว่างแล้วนะผมจะมาเป็น The Sun จะมาเป็นความรุ่งโรจน์ให้คุณนะครับผมแล้วคุณจะเริ่มจับสัญญาณได้ตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยน่าที่จะน่าที่จะคุยไปยาวๆหรือว่าน่าที่จะคบหาเพราะคุณจะรู้สึกว่าเออเขาก็ค่อนข้างจะดูแลคุณดีไม่ใช่น้อยนะผมว่าคุณจะเจอคนที่ค่อนข้างจะดูแลดีค่อนข้างจะเอาใจใส่คุณแล้วก็จะทำให้คุณกลับมามีความหวังในความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆดวงความรักคุณอะเปิดตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนจะเข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมแล้วคุณก็เจอแต่ว่านะครับผมยังไม่อาจจะยังไม่ได้คืบหน้าในเดือนอ่าพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีตุลนะครับผมจะมีคนเข้ามาไหมจะมีนะแล้วจะมีมาเยอะด้วยแต่คุณจะเป็นลักษณะที่คุณอยากจะนิ่งอยากจะเย็นอยู่แต่ว่าคุณจะเจอคนที่คุณอยากจะโฟกัสไหมคุณจะเจอนะผมแต่คุณจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะผมจะเป็นลักษณะที่คุณจะไปนิ่งๆก่อนช้าๆก่อนนะครับผมเพราะมีไพ่ไม้ของตัวเฮอร์มิสแล้วก็ตัวของหกดาบขึ้นมาด้วยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วคนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลของคุณก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็น่าที่จะเป็นคนที่มีอายุมากพอสมควรหน่อยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมว่ามีไพ่ของตัว Queen of Pentacles ขึ้นมาด้วยแล้วก็น่าที่เป็นคนที่ฐานะค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วคุณก็จะเป็นลักษณะของการที่เออคุณจะคุยแต่ว่าจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นฟงเป็นแฟนอะไรกันในเดือนนี้นะผมจะคุยอ่ะเป็นว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไปเรื่อยๆนะผมและอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลของคุณหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวราศีตุลในบางคนนะอาจจะเจอชาวต่างชาติต่างภาษาหรือในบางคนอาจจะเจอคนในแดนไกลหรือในบางคนอาจจะเจอคนใกล้ตัวนี่แหละครับผมแต่เป็นคนที่คุณรู้จักมามานานพอสมควรหรือว่าเป็นคนที่คุณคุยมานานพอสมควรนะแล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะมาเริ่มแสดงความชัดเจนกับคุณมากขึ้นตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนตุลาคมนะครับไอ้เดือนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์ถึงขั้นแบบไปคบเลยเป็นแฟนเลยนะผมอาจจะเป็นลักษณะที่คุณจะไปเรื่อยๆมากกว่านะครับผมจะเป็นลักษณะไปแบบช้าๆแต่มั่นคงกับความรักนะครับผมสำหรับคนโสดราศีตุลนะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและถ้าสำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ